สวัสดีค่ะ เสื้อคอกลมนะคะ เสื้อคอกลมปิดแบบนี้นะคะ แขน3ส่วนจ้ะเป็นลูกไม้ฝรั่งเศสเอวดีดนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานสั่งตัดนะคะ ด้านในซับในอัดผ้ากาวค่ะ แล้วก็ลายของลูกไม้นะคะ จะเรียกว่าลายเถาวัลย์นะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นงานผ้าล็อกนะคะ เฉพาะล็อกนั่นหมายความว่าล็อกเฉพาะของยี่ห้อนี้ของแบรนด์นี้เท่านั้นนะคะ ของช่างคนนี้เท่านั้นอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาจะตัดทรงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะตัดทรงสวยเนื้อผ้าเขาจะนิ่มนะคะ นิ่มใส่สบายแล้วก็ซับในแบบว่านิ่มอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาลูกค้าบางท่านบอกว่าน้องดาวใส่สบายๆสวยๆก็เนี่ยค่ะทรงแบบนี้เลยนะคะ ลายที่แม่ค้าใส่นะคะ เรียกว่าคอกลมปิดค่ะ เอว แขน3ส่วนนะคะ เอวดีดค่ะแบบนี้นะคะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีฟ้าค่ะ แม่ค้าใส่กับผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ อันนี้จะเป็นผ้าฝ้ายนะคะแม่ค้า ดาวตัดออกมาใหม่นะคะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคนค่ะ เวลาเราใส่มันก็จะพอดีตัวแบบนี้นะคะ อันนี้เอว32นะคะเอว32เอว34แต่ถ้าเป็นผ้าฝ้ายหมักโคนคือเราใส่แค่32นะคะเอว32สะโพก42นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ตัวที่แม่ค้าใส่เรียกว่าผ้าถุงผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ ราคาตัวละ 1,300 บาทนะคะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคนค่ะ เสื้อที่แม่ค้าใส่จะเป็นงานสั่งตัดนะคะ ตัวนี้อันนี้คือแม่ค้าใส่ไซส์ 42 สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้จ้ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะใส่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เสื้อตัวละ 2,500 บาทนะคะผ้าถุงผืนละ 1,300 บาทค่ะ ชุดนี้ 3,500 บาทสวยๆเป๊ะๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าบางท่านที่ซื้อสินค้าแบบว่าเราซื้อเสื้อผ้าตัดเราใส่ตัดสวยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขออนุญาตแนะนำเลยค่ะ ทรงนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้ 3,800 บาทเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ คุณพี่คะเวลาเราซื้อสินค้านะคะ ตัวละชุดละ 3,800 บาท หมายถึงว่าพี่ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งเสื้อแล้วก็ได้ทั้งผ้าถุงไปเรียบร้อยเลยนะคะผ้าถุงผืนนี้เราเอาซื้อผ้าถุงผืนนี้ผืนเดียวเนี่ยเราสามารถใส่กับเสื้อได้หลายสีเลยนะคะ เช่นสีฟ้า สีน้ำเงิน สีขาว สีเทานะคะ คือเราแยกชิ้นได้นะคะ พี่ใส่ผืนหนึ่งนะคะผ้าถุงผืนหนึ่งเราซื้อทีหนึ่งอ่ะเราใส่10 งาน 10 งานถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะคะ บางทีอ่ะเราซื้อไปอ่ะผืนละ200-300อ่ะแต่ว่าเราใส่ได้แค่งานเดียวหรือใส่ไม่ได้เลย เท่ากับพี่เสียเงิน200-300นั้นฟรีๆไปเลยนะคะ คือพี่ไม่ได้อะไรเลย พี่เพิ่มอีกนิดนึง พี่เก็บตังค์เพิ่มอีกสักนิดนึงค่ะ พี่ได้ของดีของสวยแล้วพี่ก็ใส่คุ้มนะคะ อันนี้คือใส่แบบใส่จนเก่าแบบเก่าแบบออกงานทุกๆงานคือ ได้ทุกงานแล้วก็ได้ตลอดเลยแล้วพี่จะใส่จนเก่าแบบใส่จนคุ้มอะค่ะมันก็จะคุ้มงานตรงนั้นมากๆเลยนะคะส่วนเสื้อนะคะอย่างที่ดาวบอกนะคะคือจะพอดีตัวแบบนี้นะคะตัวที่ดาวใส่คือไซส์42ดาวใส่ก็จะหลวมก็คือเราอะ พอถึงวัยนะคะพอถึงวัย30พอดาวเลี้ยงลูกโตนะคะผู้หญิงเรานะคะพอเลี้ยงลูกโตเรียนมหาลัยแล้วโตแล้วดูแลตัวเองได้แล้วพวกเราก็หาเงินส่งให้เขาอย่างเดียวเพราะนั้นเวลาที่เราว่างอยู่นอกจากว่าเราดูแลบ้านแล้วนะคะขายแล้วนะคะก็ดูแลตัวเองให้มีแบบ ตัวเองที่มันกระชับให้มันแข็งแรงนะคะเราจะได้ไม่เป็นภาระของลูกของหลานเราอีกนะคะต่อไปวันข้างหน้าถ้าเราสุขภาพเราแข็งแรงหุ่นเรา firm เราแข็งแรงเราก็จะดูแลลูกหลานเราได้อีกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าพี่ปล่อยตัวเองไม่ดูแลตัวเองนะคะปล่อยให้แบบ ไม่แข็งแรงน่ะแล้วก็พี่ก็ต้องเป็นภาระของลูกหลานเราไปนะคะคือคนเราเกิดมารูปร่างนะคะแล้วก็ สุขภาพร่างกายออกมาเนี่ยเหมือนกันทุกคนแหละน้อยมากก็คือยังไงก็ต้องเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าเราดูแลตัวเองนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะถ้าเราอะสุขภาพไม่ดีนะช่วงนี้ฉันสุขภาพไม่ดีหายใจไม่อิ่มเลยแล้วก็กินข้าวอะไรก็ไม่ค่อยได้นะคะหายใจไม่อิ่มไม่แบบไม่คือพี่ขายาใดๆก็รักษาพี่ไม่ได้นอกจากพี่รักษาตัวพี่เองนะคะคือทุกๆคนก็เหมือนกันอย่างที่ดาวบอกนะคะดาวก็พี่มาเห็นดาวหน้าร้านพี่ก็เห็นอยู่ว่าดาวรูปร่างก็ไม่ได้เป็นคนแบบรูปร่างดีอะไรนะคะดาวก็เป็นคนอ้วนอ้วนตันพี่ก็เห็นคลิปแรกๆสมัยเก่าเราก็อ้วนคืออันนั้นคือเราเพิ่งคลอดลูกแล้วก็เลี้ยงลูกมานะคะพอลูกโตแล้วเขาดูแลตัวเองได้แล้วเราก็หันมาดูแลสุขภาพตัวเองบ้างนะคะพี่ลูกสาวสุขภาพตัวเองเช้ามาเราออกกำลังกายแบบพอสมควรนะคะกายภาพตัวเองไม่ได้แบบว่าออกกำลังกายไม่ถึงขนาดแบบเหมือนคนอื่นเขาหรอกเพราะบางทีเราก็เป็นคนที่ว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายเหมือนแบบบางคนอ่ะออกกำลังกายแบบ firm เลยออกกำลังกายแบบดุๆเลยอย่างเงี้ยอันนั้นเขาทำได้แต่สำหรับหนูคนหนึ่งละที่ไม่ได้ออกกำลังกายขนาดนั้นนะคะแต่ก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะเช้ามาเนี่ยกายภาพร่างกายตัวเองดูในคลิปได้ว่าเราจะกายภาพตัวเองแบบไหนเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะแข้งขาเราเส้นนะคะเหมือนเส้นเราเนี่ยค่ะเส้นในร่างกายเรานะคะ ในร่างกายของเราเนี่ยเราในความรู้สึกของเรานะคะว่าเส้นในร่างกายของเราก็เหมือนยางยืดที่เรามัดแกงอะค่ะยางยืดที่เรามัดแกงถ้าเรายืดเรื่อยๆมัดเรื่อยๆยืดเรื่อยๆมาเรื่อยๆมันก็ยืดหยุ่นได้ดี ยืดหยุ่นได้ดีนะคะเวลาเรามัดอะไรไปเรื่อยๆมันก็ใช้ได้ต้องหลายครั้งใช้ต้องนานนะคะคือยืดหยุ่นร่างกายของเราเองมันก็เหมือนเรายืดหยุ่นยางนะคะยางยืดนะคะก็คือเหมือนร่างกายของเราถ้าเราดูแลตัวเองเรานะคะมันก็ใช้ได้นานแต่ถ้าพี่วางยางยืดไว้เฉยๆยางเนี่ยค่ะยางยืดยางแบบ เนี่ย อ่ะอย่างเงี้ยอ่ะคืออย่างเงี้ยค่ะพี่วางไว้เฉยๆอ่ะเป็นปีนะคะวันเวลาผ่านไปโดนแดดโดนลมโดนฝนโดนแดดโดนลมโดนฝนอ่ะพี่คิดว่ามันถึงปีไหมมันไม่ถึงปีหรอกมันแค่แบบ แค่เดือนหนึ่ง2 เดือนพี่ก็ดึงขาดแล้วใช่ไหมมันก็ขาดแล้วก็เหมือนร่างกายเราก็เหมือนกันนะคะถ้าพี่ดูแลตัวเองยืดหยุ่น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 ตลอดมันก็ดูแลตัวเองได้แล้วมันก็รักษาตัวเราเองได้ไปเรื่อยๆนะคะวันนี้เรายังดูแลตัวเองได้ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะยังไงก็ฝากขอบคุณมากๆเลยนะคะที่บอกว่าดูน้องดาวทุกวันดูทุกคลิปขอบคุณมากๆเลยดูแล้วก็ไหนๆพี่ดูแล้วเราก็ฝากด้วยนะคะว่าดูแลตัวเองด้วยนะคะเช้ามานะคะถ้าเราไม่ได้ทำอะไรก็คือแบบอย่างน้อยๆก็ดูแลตัวเองดูคลิปวิดีโอของเราดูเสื้อสวยๆของเราดูร้านดาวดูอะไรดาวไปด้วยก็คือดูแลตัวเองนะคะอย่างน้อยๆก็อย่างนี้นะคะอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นับ อย่างนี้นะคะแล้วก็เนี่ยแล้วก็นับตัวเองไปด้วย10 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นับไป10 ครั้ง5 ครั้งก่อนก็ได้เมื่อยขี้เกียจมากก็5 ครั้ง5 ครั้งไปนะคะพอ5 ครั้งเสร็จก็เดี๋ยวเพิ่มไปเรื่อยๆเป็น10 ครั้งนะคะแล้วก็ตัวเราเองก็หมุนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างเงี้ยง่ายๆนะคะไม่ต้องแบบไม่ต้องยากเอาง่ายๆเอาที่เราตัวเองดูแลตัวเองได้ก่อนนะคะดูแลตัวเองแล้วก็เดี๋ยวสุขภาพก็ จะต้องมาหาเราเองแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะเราทำไปเรื่อยๆนะคะวันนี้เหมือนเราหยอดกระปุกเหมือนเราเก็บสตังค์วันหนึ่งอ่ะเราวันเดียวเราได้100วันที่2 200 300 400 500มันก็ไปเรื่อยๆเหมือนกันเช่นเดียวกันกับร่างกายตัวเองนะคะใดๆเลยก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเงินทองยังหาได้เรื่อยๆค่ะแต่สุขภาพน่ะร่างกายเรามีร่างกายเดียวนะคะหมดสังขารนี้แล้วก็คือหมดไปเพราะนั้นสังขารวันนี้ที่ดีที่สุดก็คือดูแลสุขภาพตัวเองนะคะดูแลสุขภาพตัวเองรักษาตัวเองนะจ๊ะดาวก็ฝากความคิดถึงแล้วก็ฝากดูแลทุกท่านด้วยนะคะยังไงก็คิดถึงของสวยของงามคิดถึงสุขภาพตัวเองคิดถึงของสวยๆนะคะคิดถึงร้านดาวบูติกนะจ๊ะแล้วก็ลูกไม้ผ้าไหมนะคะกด search ใน Google ในค้นหาของ TikTok ได้นะคะลูกไม้ผ้าไหมร้านดาวบูติกก็จะขึ้นหน้าแม่ค้าเลยค่ะแม่ค้าขายของแบบไหนก็ส่งสินค้าให้ลูกค้าแบบนั้นเลยนะคะแล้วก็รีวิวให้ลูกค้าดูว่าสินค้าที่เราซื้อมาทุกชิ้นนะคะสินค้าที่เราซื้อมาทุกอย่างเป็นสินค้าที่แม่ค้าลองแล้วนะคะแม่ค้าลองแล้วคือหุ่นแม่ค้าได้ลูกค้าก็คือได้แน่นอนค่ะไม่มีปัญหานะคะบวกลบก็คือตามนั้นเลยอันนี้คือเราใส่42แต่ว่าจะ firm คือจะ firm ก็คือเราดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะกระชับตัวมากขึ้นเราจะให้ผอมกว่านี้คงเป็นไปไม่ได้จะให้อ้วนกว่านี้ก็คงไม่ไหวนะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเวลาเราไปหาหมอเราจะได้คุณหมอก็จะได้บอกว่าอุ้ยทำไมเราสุขภาพดูดีขึ้นนะคะก็เพราะเราดูแลตัวเองนะคะไม่มีใครดูแลให้เราได้นอกจากตัวเราเองนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ